มาครับทุกคนกลับเข้าสู่ FC24 กันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันเลย กลับมาอีกครั้งนะครับใน Player Career Mode ครับ ที่เรามีนิโคลัส มิเกลสันนะ หรือว่าเจ้าลูกโซ่นะ ลงทำการแข่งขันให้อยู่ตอนนี้ครับ กับ odense ซึ่งแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บนะ ตรงนี้แมตช์ฟิตอีก 4 วันครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามผลกันครับว่าน้องจะหายกลับมาทันเจอนัดหน้าหรือเปล่านะ สถานการณ์ตอนนี้ของ odense ครับอยู่อันดับที่ 10 นะเพิ่ง win แค่ 1 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เสมอ 3 แพ้ไปถึง 8 ครับรั้งอันดับที่ 10 อยู่นะ ก็ต้องมารอลุ้นว่าใน EP นี้นะ น้องจะหายเจ็บแล้วฟอร์มกลับมาดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีส่วนกับเกมมากน้อยเพียงใดครับ เราไปติดตามกันในเกมเลยครับ หลังจากหายเจ็บนะครับ ก็กลับมาพร้อมฟิตพอดีนะในการลงตัวจริงในเกมเจอกับมิเจแลนด์ครับ โดยนัดนี้ครับลงไปในฐานะทีมเยือนนะผู้รักษาประตูของเราเป็นเบอร์นัสครับ 3 กองหลังนะครับเป็นพาวสันฮาเลนเดอร์แล้วก็โกเมสครับ ทางซ้ายเป็นอาเดลกาส ทางขวาเป็นมิเคลสันครับแมนเน่กับคอลเลอร์ก็ 2 ตัวกลางนะ แล้วก็ซ้ายก็เป็นน็อกขวาเป็นลูเซียสแล้วก็หน้าเป็นอาเลเดนเหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์กันนะว่าฟอร์มเล่นไม่ดีเลยนะฮะ พี่เล่นแล้วขัดตานะฮะ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะที่เล่นไม่เก่งนะ ก็ยังไงไปดูกันในเกมนะครับ หวังว่าเจ้าลูกโซ่จะมีบทบาทมากขึ้นนะ ในเกมต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ มาครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่สนามสเตเดียนเนเดอร์นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นอีกนัดนะ ที่ทำให้ฟอร์มของลูกโซ่นะฮะกลับมาโดดเด่นได้นะครับ match rating นัดนี้ต้องทำให้ได้ 7.5 ครับ ทีม possession แล้วก็อะไรเนี่ย 3 การเข้าปะทะที่สำเร็จนะครับ น่าจะเป็น Objective ที่ทำได้นะ เกมกำลังจะเริ่มครับ เจ้าบ้านกำลังจะเคลียร์บอล เรามาในชุดสีน้ำเงินตัดกับขาวนะฮะ เราก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะ เป็น right wing back ทางขวาครับ ก็มีโอกาสเติมเกมรุกก็จะเติมครับ โอ้เข้าตรงกลางแล้วครับ โชกิซุง เข้าซ้ายแล้วสัตว์เลียนลูกนี้บอลก็ออกหลังไปครับ โอ้โอกาสยิงแรกครับของเจ้าบ้าน ผ่านไป 5 นาทีครับ สัมผัสแรกของลูกโซ่ครับมาแล้ว ยังเล่นอยู่ตรงนี้ครับ จ่ายให้เพื่อนก่อนแดนกลาง แล้ว mikelson เราเล่นด้านกว้างครับ ปล่อยให้เพื่อนเราเจาะตรงกลางไปนะ โอ้ยังเลี้ยงอยู่ครับตอนนี้ แล้วตักขึ้นมาแอนเดอร์สันเข้าไม่ได้ตรงนี้ เอาไงครับ มาขนาดนี้แล้วซัดด้วยขวาติด จ่ายก่อนครับ mikelson แล้วก็จ่ายเสียนะ ต้องวิ่งกลับไปรับผิดชอบแดนหลังเลยครับ มาโอ้แล้วขึ้นมาทางลูเซียสแล้วครับ ลูเซียสจ่ายให้เราครับ mikelson จ่ายให้ตรงกลาง บอลขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห ช้าไปนิดนึง เป็นจังหวะล้ำหน้าไหมเนี่ย แต่ว่าจ่ายลูกนี้ติด ลูกนี้ก็จ่ายพลาดอีกครับ mikelson โอ้โหเกมขึ้นมาใหม่เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเลี้ยงขึ้นมาแล้วที่ซิเมีย บอลโอ้โหตัดเข้าข้างในตรงนี้ยิงก็บอลออกหลังไปครับ เป็นคนเดิมเลยนะ ส่วนหน้าชาวเกาหลีครับ เนี่ยเบอร์10ซัดอีกแล้วแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับจ่ายคืนมาที่ mikelson ก่อน mikelson เห็นด้านหน้าแล้ว จิ้มลูกนี้ครับไปคนละทางกันเลยฮะตัดเข้ามาให้ตรงนี้นะฮะผู้เล่นเบอร์9กลับมาที่โอซัน โอซันโดนตัดไปได้ครับ odense เราตัดบอลได้ที่โรเซียสครับ ด้านหน้ามีอดินคนเดียวครับ โอ้แล้วโดนจิ้มอีกแล้วเขาจิ้มมาลูกนี้โอ้โหปลายมือครับ เป็นจังหวะลักไก่ครับเขาส่งมาแล้วตามน้ำยิงเลยนะเขี่ยเล่นสั้นมาแล้ว ให้เข้าข้างในตรงนี้ mikelson จิ้มไว้ได้ครับ จิ้มไว้ได้แล้วกระชากบอลหนีออกไปได้ ด้านหน้ามีผู้เล่นครับจ่ายลูกนี้ไม่แน่ใจว่าเร็วเกินไปหรือเปล่าแต่เหมือนจะได้อยู่ หรือเปล่า เพื่อนร่วมทีมเราครับ โดนตัดฟาวลูกนี้ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วเราต้องวิ่งกลับมาเกมรับเลยครับ โอ้ถ้าหลุดได้เมื่อกี้นะเป็นจังหวะ ได้เปรียบเลยครับสำหรับ mikelson จ่ายคืนให้ตรงกลาง บอลกลับมาที่เมน่าครับแล้วจ่ายเข้าตรงกลาง ผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมครึ่งแรกที่เกมยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยลูกโซ่ครับ มีบทบาทในเกมค่อนข้างเยอะฮะก็พยายามเติมเกมรุกให้ดีครับมาว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังกันดีกว่าครับ odense ครับที่ยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ mikelson ครับจ่ายลูกนี้ให้ลูเซียสแล้ว จะทำชิ่งเร็วครับ แต่จังหวะนี้เสียเปรียบครับต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับครับ แล้วเขาจิ้มลูกนี้ได้ครับ เข้าแดนกลางอีกครั้งหนึ่งจะแทงช่องนี้ mikelson ครับ ยังวิ่งดักอยู่นะ แต่ว่าเขายังไม่ได้จ่ายมาขนาดนั้นครับ แล้ว mikelson จิ้มลูกนี้ สวยครับเป็นการบล็อกที่ดีครับแล้วเพื่อนเราเสียจังหวะตรงนี้ นาทีที่52ครับพยายามมาตั้งแต่ครึ่งแรกนะสำหรับศูนย์หน้าชาวเกาหลีครับนี่ครับเป็นจังหวะที่เพื่อนเราไม่ยอมจ่ายนะแล้วนี่ฮะโดนจิ้มไปแล้วเขาจิ้มง่ายๆตรงนี้สวนเข้าไปครับ 1-0 ที่ odense โดนขึ้นนำครับเกมมาว่ากันใหม่ครับตอนนี้ก็โดนนำเช่นเคยนะ mikelson ครับ mikelson เล่นตรงนี้ครับให้ลูเซียส เห็นแล้ววิ่งตามมา mikelson ลองซัดเองลูกนี้ติด ลูกทุ่ม mikelson ครับเล่นสั้นตรงนี้ ต้องลงมาล้วงบอลครับ เพื่อนเราเข้าแดนกลางครับ ไงดี จ่ายให้ลูกนี้ครับ mikelson เล่นสั้นก่อนแล้วขอบอล แล้วจ่ายลูกนี้ ไงดี จิ้มไม่โดนครับ จิ้มไม่โดนแล้วสุดท้ายครับโดนจิ้มไปแทนประกบไว้ถ้าเขากระชากมาเราก็ต้องจิ้มครับแล้วจิ้มสวยครับ mikelson จ่ายให้ลูเซียสแล้วโอ้ลูเซียสเสียบอลอีกแล้ว โอ้วันนี้เราเกมรับค่อนข้างเด่นแต่ว่าลูกนี้โอ้เกือบโดนไปอีกแล้วครับโอ้ต้องวิ่งเข้าไปประกบครับเพื่อนไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็จะซัดหรือเปล่าซัดไม่ซัดไม่รู้แต่ mikelson วันนี้ครับจิ้มดีมากครับ แล้วขึ้นมาเอง mikelson โอ้โหเพื่อน เราเสียบอลง่ายมากเลยครับสำหรับ odense ได้น่าจะเล่นเกมบุกมากกว่าเดิมครับเพราะว่า เราโดนอัพตำแหน่งขึ้นมานะ แล้วลูกนี้เข้ามา แล้วโอ้โหหลุดขนาดนี้ก็ 2-0 เลยครับ โอ้เกมรับของ odense ครับไม่มีใครเข้าบอลปล่อย killer pass เข้ามาลูกนี้นะ หลุดไปดวล 1-1 ผู้รักษาประตูครับนี่ฮะ โอ้แล้วเป็นคนยิง assist ครับลูกนี้แล้วจับบอลสวยจัดจังหวะเดียวครับคลึงดึงลงแล้วซัดตรงนี้ครับผู้เล่นหมายเลข 9 มาดูตำแหน่งใหม่ของเราดีกว่าครับ mikelson ตำแหน่งปีกนะ ปีกแดนกลางลูกนี้โอ้โห ต้องขอบอลแล้วครับ ขอบอลไม่รู้แต่ว่า mikelson โอ้โหจะขึ้นมาเอง เกือบไปได้แล้วครับเกือบไปแต่ว่าเขายังเลียงอยู่ตรงนี้นะเจ้าพ่อเรียกจุดโทษบ่อยๆของเราอาจจะลงมาแล้วนะครับ เราทำชิ่งกัน 1-2 ไปได้ปะไปได้ไปได้ลูกนี้ mikelson ตบเข้าข้างในซัดอีกทีโอ้ติดเซฟครับเราโอ้โหลูกนี้ เข้าไม่ทันครับ mikelson ยังไง เพื่อนร่วมทีมเราไม่ค่อยเข้าบอลเลยครับ บอลกำลังจะจบ90นาทีครับเปิดลูกนี้มา mikelson โขกทิ้งไปก่อนครับ สุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่าจบเกม เป็น FC มิชิแลนด์ครับสามารถเอาชนะ odense ไปได้2-0นะ โอ้เกมวันนี้เนี่ยเกมรับดีมากๆนะสำหรับทางขวาของ mikelson แต่ว่า ในส่วนของเกมรุกครับ odense ก็ยังเป็นทีมที่ทำโอกาสจบสกอร์ได้น้อยมากๆเลยครับ match rating 7.6 ครับพาสำเร็จ 18 นะครับแล้วก็ลงเล่นไปเต็มเวลาวิ่งไป15 กิโลเลยนะจบแมตช์การแข่งขันครับแพ้ไป 2-0 Objective เราสำเร็จแค่ 1 เท่านั้นนะอีก 1 อันเรา tackle ได้แค่ 2 ครั้งครับก็ถือว่าเกมรับเราพัฒนาขึ้นเยอะครับเหลือแต่เกมรุกที่เราต้องขึ้นไปทำเกมให้มากกว่านี้แหละครับอันดับตอนนี้ยังคงที่อยู่นะสำหรับ odense ครับ13 นัดยังชนะแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับโอ้เป็นทีมที่น่าจะแพ้เยอะสุดในลีกด้วยครับ9 ครั้งนะ ไม่เป็นไรครับต่อให้เราแพ้ไปกี่นัดนะแต่ว่าการได้ยึดตัวจริงอยู่ก็ยังเป็นข้อดีหนึ่งอย่างนะครับที่ยังเหลืออยู่นะก็มาลุ้นกันว่านัดต่อไปครับที่ต้องไปเจอกับโคเบเกนเนี่ยเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับผู้เล่น 11 ตัวจริงโอ้วันนี้เปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูเป็นไมฮาร่าครับ3แดนกลางยังเหมือนเดิมนะพาวเซนฮาแลนเดอร์แล้วก็โกเมสครับทางซ้ายเปลี่ยนมาเป็นอูซูนะส่วนทางขวาเราเป็นนิโคลัส mikelson ครับเอาฮัสกับคอลเลอร์อยู่แดนกลางครับทางซ้ายเป็นเซเว่นครับน็อกมาเล่นทางขวาแทนแล้วก็หน้าเป้าเป็นอลาดินเหมือนเดิมนะวันนี้ลูเซียสก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงครับ มาครับทุกคนวันนี้เจ้าบ้านของเราครับเจอกันที่เขาเลนอีกแล้วนะ ก็จะเป็นนัดอีกหนึ่งนัดครับที่ต้องพยายามให้มากสำหรับลูกโซ่นะออกจากห้องมันเป็นคนสุดท้ายครับ match rating ที่ต้องทำ 7.0 เท่านั้นนะเกมกำลังจะเริ่มครับโคเบเกนจะได้เคลียร์บอลก่อนครับ แล้วจ่ายลูกนี้มา mikelson ครับต้องประคองด้านขวาไว้เช่นเคยในตำแหน่ง RB นะวันนี้น่าจะต้องรับมากหน่อยครับสำหรับเกมบุกของโคเบเกนนะ เพราะว่าคะแนนเขาก็ค่อนข้างดีครับ จิมลูกนี้ไว้ได้สวยครับสำหรับลูกโซ่เป็นฮอยลุนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเมื่อกี้ แล้วโดนจิ้มมาลูกนี้ เอาไงครับ mikelson ขึ้นมาได้แล้ว mikelson จ่ายสั้นครับ จ่ายสั้นแล้วเพื่อนเล่นต่อ เอาไงดีครับ mikelson โอ้โหพยายามจะวิ่งทำทางแล้วนะแต่ว่าเพื่อนโดนจิ้มบอลครับแต่ไม่รู้สาขาไหนนะฮอยลุนคนนี้เราตรงนี้ครับ mikelson จิ้มบอลไม่ได้ เล่นสั้นตรงนี้ครับ แล้วโอ้โหเขามาตรงนี้แล้วเล่นหน้าประตูปัดไว้ได้ ปัดไว้ได้แล้วซ้ำอีกทีปัดอีกทีครับโอ้ super save ครับ ลาสั้นครับเปิดเข้ามา mikelson โขกทิ้งไปได้ครับ บอลตอนนี้ยังอยู่ที่โคเบเกนเข้าแดนกลางจิ้มมาลูกนี้แล้ว mikelson ครับ จิ้มอยู่อาราดิน จ่ายไปทางซ้ายครับน่าจะเป็นน็อกซ์ เรา mikelson ตอนนี้บุกเต็มที่ครับ เราเล่นกันอยู่ 1 2 1 2 3 จะใส่4หรือเปล่า โอ้แล้ว4ตรงนี้ mikelson ซัดด้วยขวาโอ้โหแล้วมาแล้วครับ โอ้โห เข้าไปแนวรุกตรงนี้ครับนิโคลัส mikelson ครับ ตัดเล่นกับเพื่อนครับทำจิ้ง 2-3 จังหวะนะแล้วก็สุดท้ายครับ วิ่งไปรอในกรอบเนี่ยแล้วให้เพื่อนจ่ายตัดเข้ามา เกี่ยว1ครั้งพร้อมยิงครับแล้วซัดชนเสาเข้าประตูลูกนี้ผู้รักษาประตูครับ ได้แค่มองเท่านั้นแหละเนี่ย มุมจริงๆครับ แล้วบอลเกือบออกนะหลังจากผ่านไป10กว่านัดเลยนะ ปลดล็อกประตูแรกได้แล้วครับ mikelson โอ้เกมรับเป็นยังไงไม่รู้ครับวันนี้แต่ว่าเกมรุกมาแล้วครับ1ประตู หวังว่าเพื่อนร่วมทีมเราจะ ทำให้เกมนี้มันง่ายขึ้นได้นะ ลาสั้นครับขึ้นมาใหม่ที่โคเบเกน ฮาเกอร์เซนครับเล่นชิงกันอยู่ลากเข้าในสุดท้ายโดนแขนหรือเปล่าไม่โดนแต่ซัดลูกนี้บอลผ่านหน้าประตูไปครับ แล้วเพื่อนจะจิ้มให้ช่องนี้ครับไม่ผ่าน โคเบเกนได้ขึ้นมาเองแล้วด้านหน้ามีอยู่ซัดลูกนี้โอ้ปลายมือครับ เมร่าครับวันนี้ super save จริงๆ เตะมุมอีกครั้งของโคเบเกนครับ มานะฮะ คลองบอลอยู่น่าจะเล่นสั้นอยู่นะ แล้วจิ้มไม่ได้ด้วย mikelson โอ้โห วันนี้ครับ Man of the Match อาจจะต้องมาเลยครับบอลเรียดขนาดนี้เขายังปัดไว้ได้นะเมราผู้ตัดสิน ยังได้อยู่แล้ว mikelson ขอบอลแล้วจ่ายลูกนี้ครับ ครึ่งแรกครับ odense ขึ้นนำอยู่ 1-0 จ้ะ จากลูกยิงของนิโคลัส mikelson ครับ นาทีที่ 21 นะแล้วก็เป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ด้วยครับต้องมารอลุ้นเกมในครึ่งหลังครับยังประมาทไม่ได้มาครับ พบกับเกมครึ่งหลังที่ odense ขึ้นนำครับ ใครที่ดูเกมนี้อาจจะแปลกประหลาดใจครับเพราะว่าปกติ odense จะโดนนำนะ แต่ครั้งนี้ครับขึ้นมาเองที่ mikelson โอ้โหขอบอลลูกนี้สวยเลยแต่ว่า เขาซ้อนกันอยู่2คนนะแล้วเขาจะเลี้ยงมาแบบนี้เราจะโดนหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาตวัดเข้าในยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับโอ้เราต้องรับให้ได้ครับเตะมุมครั้งที่5แล้วนะของโคเบเกน บอลเมนหน้าโคกมาโอ้บอลมันผ่านหน้าประตู ต้องประกบอยู่ครับ โคเบเกนวันนี้พลิ้วจริงๆครับ แล้วเลี้ยงมาติด mikelson สวยครับแต่ว่าเพื่อนโอ้โห จ่ายแบบนี้ยังไงเอ่ย mikelson ไม่ได้จริงๆ ลุ้นกันเหนียวแล้วยิงลูกนี้ติด โอ้โห โอ้เป็นคนที่ทำให้สกอร์มันยังนำอยู่นะครับผู้รักษาประตูของเรา แล้วลูกนี้โขกทิ้งปะ เขาจะโขกอีกทีขึ้นมาทางปีก จิ้มมาไม่น่าจ่ายลูกนี้พลาดแล้วซัดอีกทีติดเซฟ แล้วอู้สุดท้าย โดนแขนครับปู โอ้หวาดเสียวเลยครับตรงนี้ โอกาส3แต้มของเรามันจะหลุดมือหรือเปล่าครับอยู่ที่จุดโทษลูกนี้แหละครับ แล้วเขาจะซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโคเบเกนครับตีเสมอจากลูกจุดโทษได้เป็น1-1ครับ เสมอที่ 1-1 ตรงนี้ไม่เป็นผลดีครับ จาก3จะเหลือเพียง1แต้มเท่านั้นนะสำหรับ odense มาอีกแล้วครับโคเบเกนเกมลุกค่อนข้างพลิ้วครับ แล้วทำชิงกัน 1-2 เปิดลูกนี้ ขอร้องอย่าเป็นจุดโทษอีกครั้งนะแล้วตรงนี้ mikelson ต้องวิ่งไปก่อนครับ โอ้โห ตอนนี้ Mickelson ขึ้นมาหน้าแล้วครับ เพราะว่า เกมรุกเราต้องการประตูนะ แต่ว่าไม่มีใครขึ้นมาเท่าไหร่ครับ Mickelson เราพยายามจะเอาประตูที่ 2 มาให้ได้ครับเกมนี้ เอลยูโนซี่ครับ เลี้ยงขึ้นมา ตรงกลางโดนจิ้มไปได้ แล้ว Mickelson ขอบอลอยู่ Mickelson จ่ายให้ตรงกลาง แล้วเขากระชากเข้าตรงกลาง Mickelson โอ้ช่องนี้สวยมากครับ Mickelson จ่ายให้เพื่อน แล้วเพื่อนสาดลูกนี้โอ้โหเราบอลมาเลี้ยงมาตรงกลางอีกแล้วครับ เตาเล่ครับ จิ้มมาเอลคาบี้ โซเรนเซนครับขึ้นมา แล้วจบเกมครับ แบ่งแต้มกันไป1-1ครับสำหรับ odense แม้จะเป็นนัดที่ Mickelson ครับจบสกอร์ได้ แต่ก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เช่นเดิมครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วครับสำหรับนัดนี้ของ Mickelson นะ สกอร์ match rating ครับ 8.7 แทบจะสูงสุดตั้งแต่เล่นมาเลยครับ แล้วก็ tackle 2 ครั้งนะ บวก 1 ประตูครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ยังโชคดีที่ไม่แพ้นะ แล้วก็ 1 ประตูกับ Objective ที่เราสำเร็จหมดเลยครับ ก็ได้ Player of the Match ไปนะสำหรับนัดนี้ก็พยายามเล่นให้เป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่าเจ้าลูกโซ่เล่นในเวทียุโรปได้นะ แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ให้เจ้าของช่องด้วยนะครับว่าฝีเท้าของเจ้าลูกโซ่เนี่ยจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะติดตามกันต่อนะโอ้สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หลังจากที่เราเสมอไปนัดที่แล้วนะ ตอนนี้เราลงมาจมบ๊วยอันดับสุดท้ายเลยครับ 12 ครับมีอยู่ 7 แต้มนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องมาสู้กันต่อนะ line up วันนี้ก็แทบจะเป็น line up เดิมนะครับ มีเปลี่ยนตำแหน่งเดียวครับ คือสล็อตเซเกอร์ครับ ลงมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่ 3 แทนนะ ก็จะเป็นฟอร์มที่ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Mickelson ครับ มาครับทุกคนนี่คือสนามสเตเดียนเนเดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในฐานะทีมเยือนนะ หวังว่าเกมนี้จะเป็นเกมพิสูจน์ฝีเท้าของลูกโซ่อีกหนึ่งนัดครับ match rating ต้องได้ 7.5 ครับ แล้วก็ส่งสำเร็จ 60% นะ ตำแหน่งที่ได้เล่นวันนี้ก็ยังเป็นแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับ เกมเริ่มแล้วครับตรงนี้ FCN ครับ เล่นกันอยู่ตรงกลางครับจิ้มต่อได้เราเอายังไงครับด้านหน้ามีคนโอ้โหจิ้มพลาดครับ Mickelson แอนแมนครับ เมื่อกี้เราจ่ายตัดลูกนี้มาซัดผู้ติดเซฟของบอลได้ดีครับผู้เล่นของนี้เรามาแล้วครับแอนแมน คืนที่แอนแมนก็โดนจ่ายตัดเสียไปครับ ด้านหน้ามีอลาดินคนเดียวครับ แต่ว่า Mickelson เลี้ยงขึ้นไปก่อน Mickelson พยายามวิ่งหาจังหวะดีๆแล้วเขาตอกส้น แล้วต้องเลี้ยงขึ้นไปเองครับ Mickelson ขอบอลด้านในยังไม่เปิดครับ น่าจะต้องไปขอบอลใกล้ๆนะครับ เอาไงดี Mickelson ครับเห็นเพื่อนร่วมทีมอยู่จ่ายก่อนครับ เกือบสั้นไป ทำชิงกัน 1-2 ครับ Mickelson ฉีกออกขวา แล้วเขาตัดมาลูกนี้ Mickelson เปิดลูกนี้มาโคก บอลออกหลังไหมครับ แอนแมนส่งให้ซเดเมียครับของบอลดีขึ้นมาทางขวาสเวนสันลูกนี้โดน Mickelson จิ้มบอลครับ ปะทะได้ดีแล้วเป็นเตะมุมเลยครับ แล้วเปิดลูกนี้มา บอลมันอยู่ที่ Mickelson ขึ้นมาได้เอง Mickelson เล่นชิงกันได้หรือเปล่า Mickelson โอ้โหคืนมา ตรงนี้ครับด้านหน้า โอ้ด้านหน้าหาคนเยอะแล้วโอ้จ่ายพลาดได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้ Mickelson จิ้มไม่ได้ แล้วผู้ตัดสินครับเป่าเป็นลูกฟรีคิก ตั้งแต่อิกแวเซนครับจะเปิดโค้งๆเข้ามาโคกลูกนี้บอลมันย้อยออกหลังประตูครับ ลูกทุ่มครับทุ่มคืนมาตรงนี้ Mickelson ครับ เล่นขึ้นมาเอง ด้านหน้าเห็นเพื่อนวิ่งครับแล้วทำชิงกัน 1-2 แต่ว่าบอลมันไม่ถึงครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกครับบอลยัง 0-0 ทำอะไรกันไม่ได้นะ โอ้วันนี้พยายามจะวิ่งขึ้นริมเส้นบ่อยครับสำหรับ Mickelson นะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับ 6.8 ครับพาร์ท 69% ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ มาว่ากันในครึ่งหลังดีกว่าครับเกมในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับ odense ยังเสมอกันอยู่ตรงนี้ 0-0 แฮนเซนครับเลี้ยงขึ้นมา บอลอยู่ที่แดนกลางจ่ายลูกนี้ เข้าแล้วตวัดเข้ากลางยิงซัดติดเซฟแล้วโขกทิ้งมาครับ Mickelson จิ้มลูกนี้จังหวะแรกไม่ได้ครับขึ้นไปลูกนี้ Mickelson โขกเข้าด้านในเพื่อนเลี้ยงไปต้องซัดลูกนี้อู้ติดเซฟ อู้เกือบสวยแล้วครับ นาเต้ครับขึ้นมาใหม่ ตรงกลางที่แอนแมนจ่ายไปลูกนี้อีเวเซนครับตอกส้นกับ บอลยังเล่นอยู่ตรงกลาง ต้องมาครับ Mickelson จิ้มไปได้ แล้ว Mickelson เล่นออกขวามาครับ ออกขวามาตรงนี้ขึ้นมาก่อน ด้านหน้ารอครับ รอแล้วหยอดมาตรงนี้โคกบอลย้อยโอ้โห บินปัดไว้ได้ครับ เกือบเป็นจังหวะแอสซิสต์สวยๆครับแล้วบอลมาอีกครั้งตรงนี้ที่ Mickelson โอ้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้เป็นจุดโทษครับ ขอบอลรอเพื่อนเปิดติดแขนครับสวยแล้วครับวันนี้ออสมันโดนแขนนะเอาเลยครับหน้าที่สังหารจุดโทษครับเป็นอาลาดินครับ หน้าเป้าของเราครับทำหน้าเคร่งเครียดแล้ววิ่งเข้ามาซัด ลูกนี้เรียบร้อยครับ ชิปกลางประตูตรงนี้ครับหมายเลข 16 ครับอีก1นาที odense ขึ้นนำครับ เขาพุ่งก่อนนะแล้วยิงไปตรงกลางแบบนี้เลยครับเกมที่ odense ขึ้นนำนาทีที่ 78 ครับ ถือว่ามีความหวังครับสำหรับนัดนี้ต้องพยายามรักษาสกอร์เอาไว้ให้ได้ครับ ถือว่าฟอร์ม odense ก็ดีกว่าหลายๆ EP ที่ผ่านมานะ อย่างน้อยก็ช่วยเกมลุกเกมรับกันได้ดีครับแล้วจังหวะนี้ mikelson จ่ายให้โอ้เราไม่ฟาวด้วยครับ ต้องรอเพื่อนร่วมทีมครับ พยายามมาช่วยเกมรับก่อนนะเพราะว่ายังเหลือไม่ถึง10นาทีแล้วครับเอาแล้วฮะ เขาเข้ากรอบเขตโทษจะตวัดหรือเปล่า สกัดได้ 1-2 แล้วเปิดลูกนี้มาโคกโอ้โห โอ้นาทีบาปจริงๆครับ2เกมแล้วครับขึ้นนำแต่ไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ครับนี่ฮะเขาหยอดมาแล้วโอ้โหสะบัดโขกตรงนี้เข้าไปครับ หมดสิทธิ์จริงๆครับสำหรับผู้รักษาประตูของ odense ครับท้ายเกมแบบนี้เราผู้ตัดสินเป่าจบเกมทันทีครับ ไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ครับ เสมอ 1-1 กันอีกเกมหนึ่งนะ โอ้วันนี้ mikelson ก็ได้โอกาส cross หลายจังหวะอยู่นะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามครับ เซฟไว้ได้หมดเลยนะ ก็ odense ครับพัฒนาฝีเท้าเรื่อยๆครับทุกคน match rating 7.6 ครับวิ่งไป 14.7 กิโลนะแล้วก็ส่งสำเร็จ 19 ครับเป็นอีกหนึ่งนัดครับที่ไม่สามารถชนะได้นะแต่ก็ยังมีแต้มติดไม้ติดมือกลับมาครับ Objective เสร็จไป2ใน3ครับ mikelson วันนี้มีส่วนหลายครั้งเลยครับสำหรับการเข้าทำของ odense นะหลังจากผ่านไป3นัดในวันนี้ครับเตะไปทั้งหมด15นัดแล้วนะ win แค่1เท่านั้นครับเสมอไป5แล้วก็แพ้ไป9ครับประตูได้เสียตอนนี้ครับได้5เสีย17นะติดลบอยู่12อยู่อันดับสุดท้ายครับมีอยู่8แต้มเท่ากับวิโดฟนะก็หวังว่านัดหน้าครับ odense จะฟอร์มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะจากฟอร์มการเล่นของนิโคลัส mikelson ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับหากใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับจะนำไปปรับปรุงนะเจอกันใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ Player Career Mode นิโคลัส mikelson หรือว่าเจ้าลูกโซ่ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ